รื่องเทคนิคการไลฟ์สด ขั้นตอนการไลฟ์สดอ่าบทที่สี่เป็นเรื่องของขั้นตอนการไลฟ์สดนะคะ จริงๆคอร์สไลฟ์สดเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนการไลฟ์สดเริ่มก่อน ในในคอร์สมันจะมีคอร์สชื่อไลฟ์เป็นเห็นเงินล้านนะคะ ซึ่งคอร์สปกติอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย แล้วตอนนี้ขายอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะทำไม ฟังเป็นหัวข้ออย่างนี้ได้ไหมได้ เราจะฟังเป็นหัวข้อก็ได้ มันเหมือนกับว่า เวลาที่เรา เวลาที่เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างค่ะ เราเห็นหัวข้อ แต่เวลาที่เราเรียนเป็นคอร์สเนี่ย มันจะลงรายละเอียด เช่นเตรียมหัวข้อ เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าต้องเตรียมหัวข้อ แล้วหัวข้อนั้นจะต้องเป็นหัวข้อที่ขายได้ สร้างตัวตนได้ อันนี้คือสิ่งสำคัญ คราวนี้ในการลงรายละเอียดแบบนี้ มันก็จะมีอยู่ในคอร์สนะคะอ่ะ การไลฟ์สด เริ่มต้นไลฟ์สด หัวข้อนี้มีความสำคัญยังไง จะเห็นว่าหลายๆคนที่ไลฟ์แล้วไม่ได้มีคนดู หรือคนดูไม่ได้เพิ่มขึ้น หรือบางครั้งก็ตั้งหัวข้อเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วันนี้สอนเรื่องทำเงิน วันนี้สอนเรื่องสินค้า วันนี้สอนเรื่องแนวคิดเปลี่ยนกลับไปกลับมาเรื่อยๆ เหล่านี้ค่ะ มันทำให้ตัวตนของเราไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นการตั้งหัวข้อเนี่ย มันมี key หลักสำคัญอยู่เลย มันมี keyword ที่ใช้ในการตั้งหัวข้อแล้วดึงดูดใจด้วยนะคะ จะต้องเป็นหัวข้อที่เป็นจุดสนใจ หยุดคนดูได้ เพราะตลอดเวลาคนไถ feed หาตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ ถ้าหัวข้อพาดหัวข้อนั้นไม่น่าสนใจ คนก็จะไม่หยุดดู อันนี้คือขั้นตอนการไลฟ์สดนะคะ เรื่องที่สอง เรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ เมื่อสามวันที่แล้วเฟิร์นมีไลฟ์สดเปรียบเทียบกันระหว่างกล้องใช้ไฟกับไม่ใช้ไฟ หลายๆคนที่ดูบนหน้าเพจก็จะเห็นว่าอ่ะอย่างเมื่อเช้าเป็นเรื่องอุปกรณ์ ถ้าอุปกรณ์ไม่พร้อมแล้วเวลาเรามาเริ่มต้นไลฟ์สด เวลาเรามาทำกิจกรรมออนไลน์อะค่ะ มันจะทำให้ lead เราต่ำลง แปลว่าการที่คนจะมองเห็นก็น้อยลงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เนี่ยต้องมีการเซตไว้เลยนะคะ เรื่องของภาพลักษณ์ก็กลับที่มาเรื่องของการสร้างตัวตนอีกว่า ตัวตนที่คนเห็นการไลฟ์สดเนี่ย ภาพลักษณ์เป็นตัวตนที่คนเห็นได้ชัดที่สุด เหมือนเฟิร์นเวลาไลฟ์แนวคิดก็จะเป็นชุดแบบสบายๆชุดชุดสบายๆที่ใส่เป็นประจำ แต่เวลาที่เรา train เวลาที่เป็นคอร์สเรียน เราก็จะอยู่ใน look ของการทำธุรกิจถูกไหมคะ อันนี้เป็นองค์ประกอบของการไลฟ์สดที่ทำให้ประสบความสำเร็จเลยนะคะ เรื่องต่อไป เรื่องต่อไปเรื่องการไลฟ์สด อ่ะ มันมีเทคนิคอยู่ว่าเวลาเปิดกล้องไลฟ์สด หลายๆคนจะถามว่าไลฟ์สดแล้วทำยังไงอะคะ เปิดกล้องมาแล้วไม่รู้จะพูดอะไร อย่างแรกเลยค่ะ จะต้องทักทายแนะนำตัวก่อน กรณีที่เราไลฟ์สดเราจะต้องทักทายแนะนำตัวก่อน เพราะการทักทายแนะนำตัวนั้นจะช่วยให้อย่างแรกเลย เราแก้เขินแก้เก้อนะคะ แต่สิ่งสำคัญคือการทักทายนั้นจะทำให้ผู้คนจดจำเราได้ เราจำตัวเองได้ แล้วเราก็ยังจดจำได้ว่า คนที่เข้ามาอ่ะถ้าอยากดูเรื่องความรวยเข้ามาดูช่องของบอสเฟิร์นแต่ถ้าอยากดูเรื่องสุขภาพเข้าไปดูช่องเฟิร์นเฮิร์บถูกไหมคะแต่ละช่องจะถูกเซตไว้คราวนี้การแนะนำตัว รวมไปถึงว่าเช็คความพร้อมตลอดเวลาที่เราแนะนำตัวแล้ว คนฟังมีปฏิสัมพันธ์กับเราเขาเรียกว่า engage จะทำให้โพสต์นั้นเราถูกดันขึ้นไลฟ์นั้นเราถูกดันขึ้นนะคะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องในระหว่างไลฟ์สร้างปฏิสัมพันธ์ก็คือสร้างการพูดคุยสร้างการพูดคุยกันสร้าง มันดีตรงนี้ถ้าเกิดไลฟ์สดเนี่ยคนสามารถถามคำถามมาได้แบบเรียลไทม์ทันทีแล้วเราสามารถที่จะตอบผู้ติดตามอะค่ะจะเห็นว่าเอ้ยมุมมองแนวคิดเป็นแบบไหนเพราะมันเป็นเหมือนออกรายการทีวีสด ออกรายการทีวีสดคราวนี้พอเราสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์แบบนี้ได้ปุ๊บมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นที่จดจำและเข้าถึงใจผู้ฟังได้มากกว่านะคะอีกกรณีนึงเป็นไลฟ์ขายของที่เราจะต้องทำเลยก็คือบอกวิธีซื้อให้ชัดบอกเงื่อนไขซื้อให้ชัดมีเหมือนกันช่วงไลฟ์ขายของใหม่ๆเนาะของเยอะแล้วแพ็คส่งไม่ทันแล้วไม่ได้อธิบายลูกค้าเวลาลูกค้าซื้อซื้อเพราะความอยากได้ส่วนใหญ่ไลฟ์สดขายของจะเป็นโอนนะคะไม่ค่อยเก็บปลายทางเพราะว่าลูกค้าซื้อเพราะความอยากได้แต่ถ้าหมดความอยากได้แล้วเขาอาจจะมีการคิดหน้าคิดหลังแล้วไม่เกิดความอยากได้ไม่ซื้อซ้ำไม่ไปต่อนึกออกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นจะต้องบอกเงื่อนไขให้ชัด แต่ต้องเป็นเงื่อนไขที่คนซื้อเกิดความสะดวกแบบบางทีพิมพ์รหัสยาวๆเยอะๆเขาไม่สะดวกใช่ไหมคะเราจะต้องหาวิธีการให้เขาสะดวกถึงจะทำให้ลูกค้าซื้อเราได้เยอะขึ้นนะคะ อ่าแล้วเริ่มมือใหม่หัดไลฟ์สดทำยังไงมือใหม่เริ่มต้นไลฟ์สดนะคะอันนี้เป็นเทคนิคของเฟิร์นเองเลยเราจะต้องกำหนดเวลาไลฟ์ให้ตัวเอง เสมอเช่นเฟิร์นจะมี มาตรของตัวเองเลยว่าการจะไลฟ์สดหนึ่งครั้งเราจะต้องไลฟ์อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะแต่ละแพลตฟอร์มเวลาที่เราไลฟ์แล้วแล้วไลฟ์ต่ำเกินไปการนำส่งระยะเวลาในการนำส่งไปหาผู้ฟังเนี่ยมันน้อยถูกไหมพอมันน้อยปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าคนยังไม่ทันเข้ามาหาเราเลยพอคนไม่ทันเข้ามาหาเราเราก็ไม่สามารถที่จะมีคนดูได้เยอะบางทีผู้ฟังเพิ่งดูมีเหมือนกันที่แบบเฟิร์นไลฟ์แค่แป๊บเดียวแล้วกำลังจะจบไลฟ์หรือว่ามีแฟนๆเข้ามาทีหลังว่าเพิ่งเห็นไลฟ์อะค่ะบอสเฟิร์นมาไม่ทันอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องกำหนดเวลาตายตัวมาตรฐานเราว่าอย่างเฟิร์นอะอย่างน้อยคือหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่พร้อมที่จะไลฟ์พูดได้หนึ่งชั่วโมงก็คือจะไม่เปิดกล้องไลฟ์นะคะอันนี้คือเราต้องกำหนดให้ตัวเองเรื่องที่สองเป็นเรื่องของความสบายใจความเขาเรียกว่าความสบายใจด้วยเรื่องของการเคลียร์สมองให้เราสบายใจเพราะเวลาที่เรานั่งพูดอะค่ะเรานั่งพูดกับกล้อง เราต้องจินตนาการว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นคนดูนั่งฟังอยู่เขาจะมีอารมณ์ร่วมกับเราไหมเขาจะคิดตามเราได้ไหม การที่เขามีอารมณ์ร่วมและคิดตามกับเราจะทำให้เขาฟังและได้ประโยชน์ เราก็ไลฟ์แล้วสนุกด้วย เพราะฉะนั้นการขึ้นไลฟ์ทุกครั้งจะต้องเตรียมใจให้สบายนะคะ รวมถึงข้อสุดท้ายเป็นเรื่องความสม่ำเสมอ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook ถ้าเราไม่ไลฟ์อย่างสม่ำเสมอ การมองเห็นหรือการนำส่งไลฟ์นั้นจะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นน้อย โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น สาม ข้อนี้เป็น key สำคัญของการไลฟ์สดนะคะ